ก็วันนี้เราก็มาเล่นในโหมด Craftland ที่มีชื่อว่าปมปริศนาฆาตกรรมนะครับนะอันนี้อยู่ห้องไหนในห้องแลบเหมือนเดิมเปล่า
เอออะไรอ่ะเอาพี่มันถือมีดมานี้เลยอะไรเนี่ย
พี่
มันถือมีดเดินโชว์นะเอ้ยพี่
นะ
มันเดินมาจะฆ่านายอำเภอแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
ใครคือนายอำเภอ
ผมเนี่ย อ้าวแล้วพี่เป็นไรเนี่ย
ไอ้หมิงตาย
พี่เป็นอะไร อะไรเนี่ยเอ้ย
ประกาศประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ เป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆ เพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ สติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ซื้อเลยกราบสวัสดีทุกคนครับพบกับผมช่อง OVERTD นะครับวันนี้ผมก็กลับมากับไอ้สมิงน้อยเหมือนเดิมนะครับนะก็วันนี้เราก็มาเล่นในโหมด Craftland ที่มีชื่อว่าอะไรนะ มันอ่านว่าอะไรนะ
ปมปริศนาฆาตกรรมอะไรอย่างฆาตกรรม
ปมนั่นแหละ ปมปริศนาฆาตกรรมนะครับนะพร้อมหรือยังครับสมิงน้อย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไป
อยากเล่นมาก
เข้าเกมไปเผื่อผมได้เป็นฆาตกรผมจะไปวิ่งไล่มันไป มาแล้วอันนี้มันให้เลือกโหมดเลือกโหมด
ก็ใช่ ใช่เลย
เอาห้องแลบดีกว่า
ก็ อืมใช่ใช่ใช่ห้องแลบ
อะไรอ่ะแสดงว่าเองเคยเล่นแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ จำได้อยู่ห้องนี้
ตอนนี้เราได้เป็น
อ่ะให้ผมพูดเหรอให้ผมพูดเหรอ
ยังไงก็คุยกันปกตินี่ไง
บอกปุ่ม อันนี้ก็ไม่มีด้วยนะให้ผม
อันนี้คืออะไรอ่ะยืนทำภารกิจโง่ๆเหรอ
อะไร อะ อะอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ๋อผมเป็นนายอำเภอนี่หว่านึกว่าเป็นฆาตกรเห็นมีปืนด้วย
อ๋อ
ตกใจหมด
ไม่ ฆาตกรถือมีดไม่ใช่หรอ
อ้าวแล้วผม อันนี้ได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวอยู่ห่างๆจากคนก่อน
ไม่ แสดงว่าเองคือ
ไม่ปลอดภัยป่ะ พี่
เฮ้ยน้องฆาตกรอยู่กับพี่น้องน้องมายิงมันมายิงมัน
นายอำเภอ
มายิงมันมายิงมันน้องมันวิ่งตามอยู่น้อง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 
ไหนไหนไม่อยู่
อย่าฆ่าพี่
พี่อยู่ไหน
มันอยู่ตรงห้องแลบเลยอยู่หน้าตรงห้องแลบอะตรงที่มันมีขวดยาอะไรไม่รู้แล้วก็ก้อนหินเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะ
เนี่ยมันฆ่า
อ๋อคนขวดยา
มันฆ่า
นี่ไงมีคนตายด้วยนี่ไงก้อนหินเจอแล้ว
เออนั่นแหละ
ไหนมันแบบอ๋อ
หลัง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  หลังหลัง
พี่ปืนมันไม่ล็อกเป้า
โอ้ยตายเนี่ย
เอ้ายิงคนตาย <laughs> กูยิงใครได้ไม่รู้ โอ้ย ตายแล้วนะอำเภอ
นายอำเภอ นายอำเภอช่วยหาอะไรไม่ได้เลยครับทุกคน
คนมันมายืนเขา
บอกเลยนะครับว่านายอำเภอนี้ช่วยอะไรไม่ได้เลย
และ ได้แล้ว ช่วยฆ่าชาวบ้านช่วยฆ่าคนในหมู่บ้านตายแล้วคนหนึ่ง
เออ
เข้าหัวเลยอ่ะ ผมจะเล็ง ฆาตกร
แล้วเองอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไหนพี่ ผมดูพี่อยู่เนี่ย
มันให้ไปทำ ภารกิจใช่ไหมเนี่ยไอ้พวกคนธรรมดาเนี่ยใช่ไหม
ได้
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ แล้วนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ปะ
ภารกิจหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่น่ามีภารกิจนี่ไงเมื่อกี้ป่ะที่มันเขียนภารกิจอ่ะที่พี่ผ่านมาแล้ว
มีมี
อยู่ในห้องนั้นอ่ะเห็นป่ะมันเขียนภารกิจอ่ะ
ไหนวะ ไม่มี
จะมีธงอยู่ เนี่ยพื้นที่ภารกิจอ่ะพี่เห็นป่ะมันขึ้นป่ะ
ขึ้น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  รีบทำภารกิจก่อนครับ
เนี่ย1/40เครื่องเหรียญเหรอ
ไม่รู้ว่าคืออะไร มีอีกไหมภารกิจตรงไหนอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้วมันต้องให้ทำอะไรต่ออีกวันอ๋อนี่ไง โอ้โห
อ๋อ พี่
อย่าบอกนะว่าฆาตกรมีอยู่สองตัวใช่ปะ
มีตัวเดียวเนี่ย
ชิบหายแล้วกู
ก็คนนี้เนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อย
นี่ เอาด่านไหนด่านไหน
เอาอะไรดี เอาห้างดีกว่า กว้างๆโล่งๆ
สวนสีสันเป็นไงวะ
ผมรู้สึกผมเห็นแล้วมันดูปุ้งปิ้งเกินไป ไม่ค่อยชอบ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะเล่นประมาณ2เกมหรือเปล่าไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะจบนานนานแค่ไหนนะ มาแล้ว อันนี้อยู่ห้องไหนในห้องแลบเหมือนเดิมเปล่า
อะไรอ่ะเอาพี่มันถือมีดมานี้เลยอะไรเนี่ย
พี่
ถือมีดเดินโชว์นะเอ้ยพี่
นะ
มันเดินมันจะฆ่านายอำเภอแล้วมึงบ้าปะเนี่ย
ใครคือนายอำเภอ
ผมเนี่ย อ้าวแล้วพี่เป็นไรเนี่ย
ไอ้หมิงตาย
พี่เป็นอะไร อะไรเนี่ยเอ้ย พี่โกงอ่ะ อันนั้นมัน โอ้
เป็นไรหมิง
ท่านนายอำเภอมันนะ
หมิงเป็นไรหมิง
ปืนก็ไม่ล็อก
เป็นไรหมิง
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยชิโป
โอ้โหเข้าไม่ได้เป็นห้องกระจกด้วย
ก็ว่าพี่ถาม
ตาย
โอ้อยากเป็นฆาตกรบ้างเลย
โอ้วิ่งไม่ตามไม่ทันหรอกวะโอ้มีปืนด้วย
พี่ตีครั้งเดียวคือตายเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหโกงจัด
อุ้ย อุ้ยวิ่งตามไม่ทันเหรอ มันมีให้กดวิ่งไหม
ฮะ
เอ้า
ทำไมไม่เห็นมันทุบกำแพงไปวะ
หรือเมื่อกี้มีฆาตกรสองคนเหรอ
โอ้มันมีหลายคนพี่ใช่ไหมพี่เห็นป่ะมันทุกกำแพงใช่ป่ะ
เฮ้ย เออ ผู้หญิงคนนี้ไม่ทะลุกำแพงว่ะ
นั่นแหละ ไอคนนี้เลยมันรู้กำแพงใช่ใช่ผมเห็นเยอะ
โปมาเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
ไม่มันไม่มีโปรครับแต่พี่แบบมันน่าจะไม่โหลดทดสอบมันน่าจะกากอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
คนนี้คือใครอ่ะอ๋อเป็นฆาตกรเหมือนกันเหรอ อุ้ย
ใช่
มีเพื่อนว่ะ แล้วเองคือได้เกิดปะ
ผมไม่ได้เกิดผมต้องรอเกมจบ
ใครเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
เนี่ย มีดูตรงนี้ด้วย
อ่าใช่
มีคนธรรมดาหนึ่งคน
เขาเรียกว่าพลเมืองหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาว่ะ
ใช้ตังค์ 20
คือมันจะเปิดจุดนะพี่ พี่เห็นปะ
ฮันแน่
ฮะ นอนอย่างนี้
ฮันแน่ โอ้ ขอเป็นฆาตกรอีกรอบได้ไหม
ไปแอบเลยอ่ะไม่อยากเป็นอำเภอแล้วอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่วะน้อง
มันกระจกใบกู
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อในเกมที่สองต่อเลยครับผม
เป็นฆาตกรครับไม่อยากเป็นนายอำเภอแล้ว
ลองเอาเป็นอะไรอ่ะที่มันลงท้ายด้วยสีสันเมื่อกี้ดูแมปนั้นเรายังไม่ได้เล่น
อืมใช่ใช่
ต้องลองต้องลองโอ
โอ้ยสวยสวย้สวยได้เป็นพลเมือง ภารกิจก่อน
ใช่หรือเปล่า คำพูดมันแปลกๆนะเนาะ
ใช่
คำพูดมันแปลกๆบอกว่าสวยแต่บอกว่าแบบทำภารกิจบอกว่าสวยนะ
ต้องทำภารกิจให้มันผ่าน
อ๋อเหรอ
ปุ๊บ
ผ่านแล้วหนึ่งครับภารกิจ
เรียบร้อย
Wow.
เรียบร้อยคืออะไร
โอ้ยผมได้วิ่งไวเหรอ
ฆ่าคนตายเรียบร้อยใช่ไหม
วิ่งข้างหน้าพี่เห็นไหม
ใครอ่ะ
เมื่อกี้มันเดินถือดาบเดินถือมีดไปต่อหน้าพี่พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ ตัวมันคือตัวละครอะไรอะชุดอะไร
อะไรวะที่มันเป็นนักบาสอ่ะ
อือหือ
ดีบีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเป็นนักบาสอ่ะ
ไอคน
ตัวดำๆอ่ะ
คนที่มันมีปืนอ่ะมันเนี่ย
ไอ้นี่ไงนี่ไงคุณโดนโอ้
คนที่มีปืนทำไมไม่ยิงวะ
ไอ้ โง่อะ
ฆาตกรมีอยู่สองตัวด้วยนะ
ใช่
หรือพี่เป็นอมตะวะน้อง
อ๋อมันไม่บอกกันนะว่าพลเมืองมีกี่คนแค่บอกว่าแค่มากกว่าสอง
อ้าว อืม
ตีพี่ไม่โดนไปไหนอ่ะพี่ผมโดนงั้น
ผม ของพี่มันหลบมันหลบได้ แบบกิ๊บกิ๊บอ่ะ
Wow.
อันนี้ใช่ป่ะ
อุ้ยพี่ เฮ้ยพี่เห็นไหมน่ะ
เห็น
แต่มันไม่เห็นพี่อ่ะ
แต่พี่วิ่งเร็วนะครับ
เอ้าทำไมฆาตกรมันเหลือคนเดียวโดนฆ่าเหรอ
ออกเกมมั้งไม่งั้นไม่งั้นนี่ก็โดน ปืนยิงไปแล้ว
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว แต่ก็คือถ้าโดนมีดฟันมันจะไม่โดนมีดฟันจริงๆแต่ว่ามันจะเหมือนกับ damage ใช่ไหมครับ
เฮ้ย เอา อุตส่าห์ได้ปืน ตานี้ผมขอเป็นแล้วกันตานี้ผมขอเป็นแล้วกัน
ตอนนี้นะ
ด่านไหนน้องด่านไหนด่านไหน
อีกสามสีสันดีกว่า เรียบร้อยได้
เฮ้ยน้อง
สวย
พี่เป็นอยู่คนเดียวเลย
อะไรพี่เป็นอ๋อนายอำเภอนะ
ใช่ไม่ใช่มัน อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรว่าตำรวจเนี่ยตำรวจไม่ใช่นายอำเภอ
ไปตรงนั้น
แต่มันเขียนว่านายอำเภอ
ใช่เหรอทำไมรูปปกเป็นตำรวจวะ
ไปตรงนั้น
พี่ลองอ่านชื่อดิ
ไม่รู้
เอาเอาโอ้โห
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
คนเราไว้ มันเป็นเดี๋ยวก่อน
อยากลองยิงว่าปืนมันเป็นไงวะ
มี สองคนเนี่ยอีกคนนึงมันใส่ หัว หัวฟ้า แล้วก็เสื้อแล้วเสื้อสงกรานต์อ่ะ
หัว คนไหนอ่ะ
อีกคนนึงเดี๋ยวกูด้วย นี่อีกคนนึงมันใส่ฮูดสีชมพูมั้งแล้วก็ใส่หมวกฟางอ่ะ
นี่เหรอคนที่ใส่เซตไอ้สงกรานต์ครบหมดนะนะ เฮ้ยมันยิงยากว่ะ
อืมนั่นแหละมี
ยิงยากว่ะเฮ้ย
สงกรานต์กับอันนั้นอะ อะไรหมวกฟาง
ยิงยากว่ะ ไม่ยอมครับไม่ยอมครับผมได้รับบทเป็นตัวนี้แล้วผมต้องจัดการมันให้ได้ครับ
คนไทยก็ใจกันเกินอุตส่าห์เห็นแล้ว
คนไหนอ่ะคนไหน คนไหนนะอีกตัวหนึ่งอ่ะ
หมวกฟางกับ
อีกตัวหนึ่งคือใคร
สงกรานต์อ่ะหมวกฟางกับสงกรานต์นั่นน่ะ พี่
เนี่ยไอตัวนี้อะนะ
เออนั่นแหละทำตรงไม่ถือไม่
เป้ามันเลงยากว่ะน้อง้
คนไทยโอ
อุ้ย
เอ้า
หึ
พี่โดนอะไร
ไปตรงนั้น
ทำเน็ตเหรอ
ไม่รู้ เอา
พี่โดนอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาแล้ว
คือปืนมันยิงโคตรยากกับปืนอ่ะมันไม่ล็อกอะไรเลยปืนอ่ะ
ใช่
ดูมันเดินดิฆาตกรอ่ะ เอาหัวไก่เหรอตัวหนึ่งไงใช่ป่าวะ
เอ้า ใช่มันอันนี้ได้ด้วยเหรอวะแบบย้ายฆาตกรเหรอ
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
ย้ายตำแหน่ง
นั่นน่ะ
ตอนแรกมันไม่ใช่แบบนี้เนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วเออว่ะมัน น่าจะเปลี่ยน สลับ
เหมือนติดเชื้ออะไรเงี้ย หรือไม่รู้ว่าเป็นเพราะฆาตกรหนึ่งคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งมันก็จะเป็นสุ่มมา
ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าทำภารกิจไม่ผ่านแน่นอนนะ
อะไร
พลเมืองได้นอนหลับ
พลเมืองได้นอนได้หลับอย่างเป็นสุข ข้าวคิดเลย
ได้นอนหลับอย่างเป็นสุขด้วยนะ เรียบร้อย
เออต้องมีเกมสามแล้วไหม
ฮะต้องยังมีเกม3ด้วยเหรอ
อยากมีเกมสามนะครับ ขัดใจเยอะ
งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าครับผม คลิปนี้ครับก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะอยากให้ผมเล่น map อะไรหรือว่าใครที่สร้าง map เป็นแล้วก็สามารถสร้างแล้วก็เอามาคอมเมนต์ แล้วให้ผมเล่นได้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับไอเสือสมิงอีกนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นกับมันใหม่รอบหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ประกาศข่าวดีครับ OVER TD กดแปลกๆมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะเป็นเจ้าของสติกเกอร์สุดเกรียนกดแปลกๆได้ง่ายๆเพียงแค่ search OVERTD กดแปลกๆที่ร้านสติกเกอร์ไลน์อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับสติกเกอร์อันสุดเท่ราคาไม่แพงเวอร์ซื้อเลยวิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษและสนับสนุนช่อง OVER TD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OVER TD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิกคลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงินวิธีการชำระเงินสามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นเครดิตเดบิตเรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิกหลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้นคลิปเบื้องหลังกดแปลกๆก็มีนะแล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!